มาทำบุญ วันเข้าพรรษา เป็นธรรมเนียมตั้งแต่โบราณ เข้าฤดูฝน พระท่านก็หยุดจาริก ไปตามสถานที่ต่างๆ เพราะว่าการ เดินทางไม่สะดวก บางครั้งก็มีภัยธรรมชาติ น้ำป่าหลาก ในยุคต้นพุทธกาล พระพุทธเจ้า ยังไม่ได้บัญญัติ ให้พระท่าน อยู่จำพรรษา ต่อมาในภายหลังมีพระภิกษุมากขึ้น เลยทรงบัญญัติ ให้พระภิกษุ จำพรรษาไม่จาริกไปไหนเป็นเวลาสามเดือน ในฤดูฝน เมื่อพระท่านมารวมอยู่ที่เดียวกัน ก็เป็นคราวบำเพ็ญสมณธรรม บำเพ็ญธุดงควัตร จะได้มีการประพฤติปฏิบัติ เต็มที่ คนไทยเราชาวไทยเรา นะก็ถึงประเพณี ส่งลูกหลานนะครับมาบวชพระในหน้าพรรษา เป็นเวลาสามเดือน ในสามเดือนนี้พระท่านไม่จาริกไปไหน ยกเว้นมีเหตุจำเป็น สามารถไปได้ ไปกลับภายในเจ็ดวัน อย่างเช่นพ่อแม่ป่วย หรือ สาธรรมิก พระภิกษุที่เป็นเพื่อนกัน เจ็บไข้ได้ป่วย เราออกไป ดูแลอุปถากได้ แต่ไปกลับภายในเจ็ดวัน หรือพระภิกษุหมู่สหธรรมิกนะอยากจะสึกขาลาเพศ เราออกไปห้ามได้ ไปให้สติหมู่คณะได้ นะหรือกรณีจำเป็น วัดวาอารามบางครั้งมีเหตุจำเป็นต้อง หาสัมภาระหาอุปกรณ์มาซ่อมแซม บางครั้งเกิดไฟไหม้เกิดน้ำท่วม พระเราไปได้ หรือมีทายกผู้มีศรัทธา นิมนต์ อย่างนี้พระเราไปได้ภายในเจ็ดวัน อันนี้เป็นเรื่องของสงฆ์ นะให้ สามารถประพฤติปฏิบัติได้เต็มที่ หากมีกิจจำเป็นก็สามารถออกจากวัดได้แต่ไปกลับภายในเจ็ดวัน เมื่อพระมาจำพรรษาเป็นคราวที่ญาติโยม มีโอกาสได้มาทำบุญให้ทานทำความดีกัน เป็นสิ่งที่ดี เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีบางคนก็มาเริ่ม นะทำความดี บางคนก็เริ่มถือศีล จากวันพระวันเข้าพรรษา แต่หากจะดีกว่านั้น เราพยายามทำให้เป็นปกติ ธรรมะให้ผล ไม่จำกัดการเวลาสถานที่ นะไม่ใช่ทำบุญในพรรษา มีผลมากกว่านอกพรรษา ทำเวลาใดนะมีผลเหมือนกัน คนเรา โดยมาก นะ จะหาโอกาสรอโอกาสไปทำความดี แต่ให้ดีกว่านั้นเราต้องเป็นผู้ที่หาโอกาส อย่ารอโอกาส เวลาเราตาย เราตายได้ทุกๆที่ ตายได้ในทุกวัน เวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย เวลาที่เราพิกลพิการ เกิดอุบัติเหตุ เราก็เกิดได้ทุกที่ เกิดได้ทุกวัน วันที่เราแก่เฒ่าชราจากนี้ไปเราก็แก่ลงไปทุกวัน ความพลัดพราก จากคนรักจากของรักก็เกิดได้ทุกวันทุกเวลาทุกสถานที่ ความทุกข์ใจที่ปรากฏในใจเรา ก็เกิดได้ทุกวันเวลาสถานที่ แต่เรายังเลือกกันอยู่โดยมาก เลือกไปทำความดี เลือกละบาปกันวันพระ เลือกทำความดีเลือกละบาปกรรมอกุศลวันเข้าพรรษา นะเหมือนน้อยเกิน เราต้องการความสุข ต้องการความเจริญต้องการความร่มเย็นทุกวัน เราไม่อยากพบกับความทุกข์ความเดือดร้อน ทุกวัน แต่เราไม่ได้ทำเหตุเป็นแค่ความอยาก นะลงทุนน้อยแต่หวังผลมาก นะปีหนึ่งคืนหนึ่งทำความดีกี่หน แต่เราหวังผลมากมายทุกวันอยากจะมีความสุขทุกวันอยากจะไม่มีความทุกข์ เราไม่ได้ทำเหตุเลยเป็นแค่ความหวังอย่างเดียวซึ่งเป็นไปไม่ได้ นะเราอยากมีความสุข เราอยากพ้นทุกข์เราก็ต้องละบาปทุกวันตลอดเวลา ทำความดีตลอดเวลา เจริญจิตตภาวนาตลอดเวลาถึงจะคู่ควรกัน หวังผลเลิศเลอ การประพฤติปฏิบัติเหตุเราก็ต้องทำอย่างเต็มที่ไม่ใช่เพียงแต่แค่หวัง เวลาจะตาย นะคนที่ไม่มีที่พึ่ง นะน่ากลัวมาก เราลองนึกภาพ เราเคยเห็นคนป่วยหนักๆคนที่เขานอนติดเตียงหลายๆปีบางคนก็หลายๆเดือนบางคนหลายๆปี นะนอนอยู่อย่างนั้น ใจเขาเป็นยังไง ใจเขาแช่มชื่นเบิกบานได้ไหม นะเราคิดว่าเราเนี่ยมีโอกาสเป็นแบบนั้นไหม วันที่คนป่วยหนักๆบางคนไม่มีธรรมะเลย ใจเกิดท้อแท้ สิ้นหวัง นะห่วง ห่วงทรัพย์สินห่วงบุตรสามีภรรยาตัวเองก็ไม่อยากจะตายไม่อยากจะเจ็บ แต่ต้องนอนอยู่อย่างนั้นใจจะเป็นยังไงนี่คือคนไม่เคยฝึกหัดปฏิบัติจิตใจ การให้ทานอย่างเดียวเป็นความแช่มชื่นเป็นสิ่งที่ดี แต่ยังไม่ใช่ดีที่สุด นะรักษาศีลก็ดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง การให้ทานทำให้เราเกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติมีโภคทรัพย์สมบัติ แต่ ไม่สามารถนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้การรักษาศีลก็เช่นเดียวกัน เกิดมาแต่ละชาตินะถ้าเรารักษาศีลดีรักษาศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ เกิดแต่ละชาติเราก็เป็นคนที่มีอายุยืนยาว ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรงตามอายุไข นะถ้าเราไปเบียดเบียนผู้อื่นโดยการลักทรัพย์ฉ้อโกงเขาเราหาทรัพย์มาเราก็โดนคนโกงโดนคนจี้คนปล้น นะทรัพย์สินเราก็ต้องพินาศไป นะไปผิดลูกผิดเมียผิดสามีภรรยาผู้อื่นเขา ชีวิตครอบครัวเราก็ไม่มีความสุขหรอก นะเราก็ต้องโดนแบบนั้นบ้าง สามีภรรยาเราก็ไปมีคนอื่นบ้างบุตรก็ไม่อยู่ในโอวาทไม่เชื่อฟังไม่มีความสุข ศีลข้อสี่เราไปโกหก ไปยุยงส่อเสียดยุยงให้เขาแตกแยกกันให้เขาทะเลาะกันพูดจาวาจาหยาบคายเราก็ไปเจอสังคมแบบนั้นเจอแต่คนหลอกลวงเจอแต่คนที่เขาด่าทอกันมีแต่คนยุยงให้เกลียดกันทะเลาะกันทำร้ายกันเราก็ต้องไปอยู่แบบนั้นไม่มีความสุข ถ้าเรายังดื่มสุรายาเมาอยู่นะเกิดแต่ละชาติก็คนสติปัญญาโง่เขลา เป็นโรคเส้นประสาทปัญญาอ่อนบ้า นะถ้าเราไม่ทำเหตุผลก็ไม่เกิดถ้าเราทำเหตุผลย่อมเกิดถ้ารักตัวเองก็ต้องรู้จักรักษาศีลห้า ไม่เช่นนั้นแล้ววันหนึ่งข้างหน้าเราต้องรับสภาพแบบนั้น ถึงข่าวที่ให้กรรมให้ผลใครก็ช่วยไม่ได้ นะก็ต้องรับไปยิ่งไม่มีธรรมะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเกิดจากอะไร ไปหลงทำพลาดต่อ เคยเห็นไหมคนพิการก็ไปนั่งกินเหล้าทั้งวันเขาทุกข์ นะขาด้วนก็นั่งกินเหล้า ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเปิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะอะไร ก็ไปสร้างบาปกรรมใหม่ๆใส่เข้าไปอีก นะก็ไปพิกลพิการต่อไปอีก นะไม่มีความสมบูรณ์สักทีหนึ่งจิตใจที่ไม่เคยเจริญจิตตภาวนา นะก็เดือดร้อนไปตลอดไม่มีวันได้เกิดความร่มเย็นขึ้นมา การที่เราเป็นชาวพุทธเราต้องทำทั้งถึงพร้อม รู้จักทานศีลภาวนา เราทำโอกาสใดเราทำได้เราขวนขวายทำเอาไม่ต้องเลือกวันเวลาสถานที่ นะถึงบอกว่าความพัดพรากความตายเกิดได้ทุกที่แต่เรายังเลือกที่ทำบุญเลือกที่ทำความเพียรเลือกที่รักษาศีลเลือกวันอยู่เลือกสถานที่อยู่นะย่อมไม่ทันการ ทำให้เป็นนิจศีลศีลห้าก็อยู่ตลอดชีวิต พอทานแล้วเราทำ ช่วยเหลือใครได้เราก็ช่วยตามความสามารถไม่ต้องทำให้ตัวเองเดือดร้อนมีน้อยก็ช่วยน้อยมีมากก็ช่วยมากนะแต่อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำแล้วก็มีความแช่มชื่นก่อนทำขณะทำหลังทำเราก็มีความแช่มชื่นไม่ใช่ทำแล้วกลับไปเดือดร้อนกลับไปทะเลาะเบาะแว้งกันนะอันนั้นไม่ใช่ เรื่องที่ถูกต้องการเจริญจิตภาวนาก็กลับมาดูตัวเอง ความทุกข์ในใจก็คือกิเลสในใจมันทำงาน แล้วเราก็รู้ไม่เท่าทันเลยต้องมีการฝึกหัดจิตใจตัวเองจิตตภาวนา ฝึกหัดปฏิบัติจิตใจคือการมาเรียนรู้จิตใจตัวเองให้เห็นพฤติกรรมของใจตนว่าความทุกข์เกิดขึ้นมาตอนไหนเกิดขึ้นมาเพราะอะไรคนทั่วๆไปรู้ไม่เท่าทันเพราะเราอยู่ในโลกแห่งความคิด ตั้งแต่เกิดมาก็คิดคนก็สอนให้เราคิด บางครั้งมันก็คิดของมันเองจิตของเราแต่เราไม่รู้ตัว ตากระทบรูปก็ปรุงแต่งหูกระทบเสียงก็ปรุงแต่ง จมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสชาติอาหารกายกระทบสิ่งใดก็ปรุงแต่งไปยินดียินร้ายสุขทุกข์ เราไม่ปรุงแต่งปัจจุบันเราก็ไปดึงเรื่องอดีตผ่านมากี่ปีกี่วันกี่คืนเราก็ดึงขึ้นมาปรุงแต่ง ไปดึงเรื่องอนาคตมาปรุงแต่งวิตกกังวล วุ่นวายกันไปหมดไม่มีสติที่อยู่ในปัจจุบันรู้เท่าทันความเป็นจริงว่าเกิดอะไรขึ้นในใจเราการที่มาเจริญจิตตภาวนาคือกลับมาที่ใจตน ให้มีสติคือความระลึก สัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวอยู่ที่ใจตนเราจะเห็นความปรุงแต่งที่ปรุงออกมาจิตที่หลงไหลไปก่อความทุกข์ความเดือดร้อนกิเลสเริ่มทำงานแบบไหนเราก็จะรู้ นะการที่ทำ คำสอนพระพุทธเจ้า ละบาปบำเพ็ญบุญทำจิตให้เกิดความบริสุทธิ์ การทำจิตให้บริสุทธิ์ได้ก็คือการมาฝึกจิตนี่เองเพราะเราจะได้รู้เท่าทันกิเลสตัวเอง เราเห็นความคิดตัวเองเห็นบาปกรรมที่ปรากฏขึ้นมาลองดูใจตัวเอง นะเราให้ทานเป็น รู้จักเอากิเลสออกจากใจเป็นไหมการให้ทานคือการสละ นะความตนี ความหวงแหนทรัพย์สมบัติออกจากใจเป็นการหยับหยาบดีขึ้นไปเราสละกิเลสอื่นๆด้วยละวางปล่อยวางกิเลสอย่างอื่นดูใจเราฟุ้งซ่าน ใจเราเป็นคนขี้หงุดหงิดไหมขี้รำคาญไหมนะขี้โกรธไหมหงุดหงิดแล้วเดี๋ยวเป็นโกรธโกรธแล้วก็เริ่มถ้าเราไม่มีสติคำพูดเราก็เริ่มไม่ดีการกระทำความประพฤติเราก็เริ่มไม่ดีนะเห็นจิตตัวเองไหมโลภผิดศีลผิดธรรมอยากไปได้ลูกเมียคนอื่นไหม อยากไปขช่อกงคนอื่นไหมกลับมาดูใจตัวเอง ใจเราทิฏฐิมานะเยอะไหมเป็นคนกระด้างไม่ฟังใครเย่อหยิ่งจองหองดูถูกดูหมิ่นคนอื่นไหมกลับมาดูใจตัวเองนะกิเลสความโลภความโกรธความหลงความไม่รู้จักอิ่มพอตัณหาราคะดูใจตัวเอง ถ้าเราไม่มีสติเมื่อจิตปรุงแต่งในแง่มุมใดเราก็ไม่รู้ตัวตกเป็นทาสกิเลสคนที่เป็นทาสไม่มีความสุขหรอกนะมีแต่กิเลสมีอำนาจเหนือใจเรา เมื่อกิเลสมีอำนาจเหนือใจก็พาเราไปสู่ที่ตกต่ำเป็นการกระทำคำพูดที่ไม่ดีออกมาเรามีสติรู้ที่ต้นทางคือมารู้ที่ใจตัวเอง ถึงเรียกว่าพอจะพอรู้เท่าทันกิเลสบ้างที่มันปรุงแต่งออกมา การที่เราจะมีสติก็ต้องมีการฝึกหัด นะที่พระเราหรือพระพุทธเจ้านะทรงสอน นะให้รู้จักมีกรรมฐานฐานที่ตั้งแห่งจิตใจเป็นการฝึกสติอย่างดีถ้าเราไม่ฝึกสติจิตคิดนึกปรุงแต่งเรารู้ไม่เท่าทันการที่เรามีสติ อยู่ในสิ่งหนึ่งที่กรรมฐานอย่างเช่นคนบางคนอาจจะดูลมหายใจเข้าออกรู้ลมหายใจเข้าออกตามความเป็นจริงไม่ต้องบังคับลมทำสบายสบายลมหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้เรียกว่าอานาปานสติการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก หรือบางคนนับถือมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าเราบริกรรมคำว่าพุทโธ พุทโธนึกถึงพระพุทธเจ้าที่ใจเรา นี่เป็นอุบายทำจิตใจให้เกิดความสงบเป็นอุบายทำให้เรารู้เท่าทันจิตมาก จิตคนปกติคิดได้ครั้งละเรื่องทีละเรื่องหากขณะใดเราไม่รู้ว่าเราหายใจเข้าหรือไม่รู้ว่าเราหายใจออกขณะใดเราไม่ได้ท่องคำว่าพุทโธนะขณะจิตนั้นเป็นความคิด เมื่อเราฝึกบ่อยๆเข้าเราจะเห็นความคิดตัวเองมาก ขณะในเผลอจากกรรมฐานขณะนั้นคือความคิด เมื่อมีสติรู้เท่าทันความคิดบ่อยสติเกิดความแก่กล้าตามกระชั้นความคิดไปถึงจุดหนึ่งจิตเกิดความสงบขึ้นมาเพราะมีแต่สติสติคือความระลึกสัพพัญญะคือความรู้ตัวด้วยความวางเฉยอยู่ที่จิตที่เรียกว่าจิตเกิดความตั้งมั่นที่เป็นสมาธิขึ้นมาและไม่หวั่นไหวในอารมณ์จิตเป็นผู้รู้เด่นขึ้นมาด้วยสติสัมปชัญญะ สิ่งนี้ทำให้จิตเกิดความร่มเย็นเป็นการระงับกิเลสชั่วคราวว่ากิเลสไม่ออกมาทำงานเป็นความสงบร่มเย็นขึ้นมานี่คือเบื้องต้น นะสามารถพอจะกดข่มกิเลสที่ปรากฏขึ้นมาได้สติเป็นจุดเริ่มต้นให้เรารู้เท่าทันความคิดเป็นขณะไป กิเลสเกิดขึ้นมารู้เท่าทันความรู้เท่าทันกิเลสขณะหนึ่งแล้วก็ดับไปนะถ้าเราฝึกต่อเนื่องเป็นสมาธิก็มีความแน่นหนามั่นคงตั้งขึ้นมา ยิ่งเด่นชัดนะกดข่มกิเลสได้ขณะหนึ่งที่ขณะที่เราอยู่ในสมาธิเราใช้จิตที่เป็นสมาธิเป็นบาทฐานไปเดินปัญญาต่อ ดูพฤติกรรมของจิตตัวเองนะความทุกข์ของคนเกิดจาก จิตออกไปหลงยึดมั่นถือมั่น จิตดวงนี้ออกไปทะยานอยากในทุกสิ่งทุกอย่าง จิตที่ออกจากฐานนี้ไปทะยานอยากไปหลงยึดมั่นถือมั่นนั่นคือต้นเหตุแห่งความทุกข์ แล้วสิ่งที่เราไปยึดมั่นถือมั่นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดบังคับบัญชาไม่ได้ที่เรียกว่า ไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นมาตั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนแปลงไม่เคยอยู่คนในสภาพเดิมหรอกเปลี่ยนแปลงไปตลอดแล้วที่สุดบังคับบัญชาไม่ได้เราไปหลงยึดของที่มันเปลี่ยนไปหลงยึดที่ของที่มันบังคับบัญชาไม่ได้นะความทุกข์แน่นอนตั้งแต่ออกไปยึด นี่พระพุทธเจ้าสอนให้เรากลับมาที่ตัวเองให้เห็นเหตุแห่งความทุกข์เมื่อเราปล่อยวางเหตุผลปรากฏคือก็คือความดับทุกข์ในใจของตัวเองถ้าเรารู้ไม่เท่าทันปล่อยไปตามความเคยชินความทุกข์ก็ปรากฏในใจตลอดเวลานี่เป็นวิธีทำให้จิตเกิดความบริสุทธิ์ตามหัวใจตามคำสอนพระพุทธเจ้าคือการละบาปบำเพ็ญบุญทำจิตให้เกิดความบริสุทธิ์ขึ้นมา ชาวพุทธเรา ชาวพุทธที่มีปัญญาอย่าปล่อยให้ชาตินี้เกิดมาชาติหนึ่งตายทิ้งไปเปล่าๆเราลองดูตัวเอง ตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันนี้ บวกลบคูณหารดู สิ่งที่เราทำเป็นความดีกับสิ่งที่เราทำชั่วอันไหนมันมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาตายไม่ต้องไปถามพระหรอกว่าจะไปที่ไหน ใจเราดูตัวเอง ความคิดแต่ละวันเราคิดดีๆหรือคิดชั่วๆคิดไม่ดีอันไหนมันมากกว่ากันนะเราลองดูแล้วเราจะรู้ว่าตายแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน คนโดยมากเป็นคนดีนะตามผลฐานะหน้าที่พลเมือง โดยมากก็แค่เราทำถึงหน้าที่เราก็ทำการค้า ทำรับราชการทำมาค้าขายนะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหมดไปชาติหนึ่งแต่สิ่งที่เรียกว่าเป็นความดีจริงๆเราได้ทำแค่ไหน ส่วนมากก็เป็นฐานะในฐานะครอบครัวเรา สิ่งที่แบบเกื้อกูลภายนอกเราก็ไม่มีหรอก นะบาปกรรมในใจเราศีลห้าตลอดชีวิตเรารักษาได้กี่ข้อ การเอากิเลสออกจากใจเคยเข้าไปต่อสู้กิเลสในใจไหมเคยละวางความไม่ดีในใจไหมเราเราก็ดูเราจะรู้ว่าตายจากชาตินี้แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนถ้าสิ่งที่ไม่ดีมากกว่านะก็พอจะเข้าใจแล้วเราจะไปสู่อบายภูมิ ถ้าเราทำดีมากโอกาสไปสู่คติก็มีมากขึ้น นะให้เราดูตัวเองด้วยความไม่ประมาทเตือนตนด้วยตนตลอดเวลานะโอกาสมาวัดมาฟังธรรมไม่ได้มีมากเรามีข้อมูลแล้วแต่ละวันแต่ละคืนคอยทบทวนตัวเองเตือนตนด้วยตนนะจะพอมีหวัง นะให้ทุกๆคนไม่ประมาทมันทำความดีละความชั่วทำจิตให้บริสุทธิ์ตามคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่ในภพชาติปัจจุบันก็พอมีความสุขนะละโลกนี้ไปแล้วก็พอไปสุคติดีกว่านั้นเราทำถึงเต็มที่ก็อาจเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้นะฝากข้อคิดแง่ทำให้ทุกๆท่านไปประพฤติปฏิบัติ